เอง นะครับ ส่วนของผมเนี่ยก็จะเป็นขอนแก่นเนี่ย จะเป็นพันธุ์อ้อยที่ เหมาะหลักที่สุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรผมไม่ทราบนะครับ หรือใครปลูกพันธุ์อื่นอยู่ก็ยังไม่ ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาได้เท่าไหร่ แต่ขอนแก่นเนี่ยก็ยังให้น้ำหนัก ที่อยู่ที่ว่าสูงอยู่นะครับ สูงนะ ซี ซี เอส ก็ยังโอเค นะครับ การให้หน่อการไว้ตอก็ยังดีอยู่ เช่นเคย นะครับ ก็ยังอยู่ในพันธุ์นี้ แต่กลัวอย่างเดียวนะครับ พันธุ์ขอนแก่นเนี่ย เขาจะมีโรคแส้ดำเนี่ย ที่ตอนเวลาเราตัด อ้อยตอเนี่ย มันจะเกิดแส้ดำ ขึ้นมาเราจะเห็นเลยนะครับ ก็ควรขุดทิ้งนะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะโรคแส้ดำเนี่ยมัน ลอยไปกับอากาศได้นะครับ จะเป็น มันจะเป็นสปอร์นะครับ เวลาขุดทิ้งก็ควร เอาถุงครอบ ครอบไว้เลยนะครับ ครอบแล้วขุดออกนะครับ ครอบไอ้ตรงแส้ดำมันดำๆมันนะครับ ครอบแล้วก็ รวบไว้แล้วก็ขุดออกนะครับ แล้วก็เอาไปทิ้งที่ไกลๆนะครับ เพราะว่ามันจะระบาดได้นะครับ ก็จะแพร่กระจายได้อีก ส่วนที่ส่วนอย่างอื่นเนี่ยของขอนแก่นเนี่ยก็ไม่น่ามีที่ตินะครับ จะเป็นปกตินะครับพี่น้องชาวไร่ อีกอย่างโรคใบขาวแล้วก็ตรวจตลอดนะครับ ตรวจยังไงก็ที่บอกนะครับว่า หากอ้อยเนี่ยตัดแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอ้อยตอหรืออ้อยปลูกนะครับ มันจะเห็นชัดเลยนะครับในในแปลงของเราเนี่ย เราก็จะ ตัดเอ้ยเราจะขอโทษครับเราก็จะขุดออก นะครับขุดออก ขุดออกแล้วทิ้งให้ไกลๆที่สุดนะครับ แส้ดำใบขาว นะครับ พวกนี้อันตรายนะครับสำคัญควรที่จะกำจัดมันนะครับ อย่างอื่นไม่น่าไม่น่าอันตรายเท่าไหร่ครับหนอนกอก็ยังควบคุมได้ครับหนอนกอก็ ก็ยังพอมีตัวยาที่ฉีดได้หรือ ใช้น้ำนะครับ ตอนอ้อยอายุยัง ย่างป้องเนี่ยอ้อยที่กำลังเข้าป้องเนี่ยก็น้ำใส่เข้าไปนะครับ ก็จะแก้ไขได้ในช่วงนี้ครับ ส่วนอื่นน้ำหนักเขา น้ำหนักก็อย่างที่พูดนะครับ ดีนี่ครับดูดู ตัดอ้อยสวยๆเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ